เอาอะไรแม่ไหม
ไหนล้างไง
เอาไปล้างก่อนเอาไปล้างให้สะอาดก่อน ไปเอาลูกก่อนนะ ขายอะไรคะแม่ค้า
นี่ อยากกินอะไรอ่ะ
อยากอะไรนะ
อยากกินอะไร
อยากอะไรนะลูก
อยากกินอะไรไหม
ไม่มีอะไรให้ขาย
สับปะรดก่อน
ฮะ
ไป เอาสับปะรดไปล้าง
เอาสลับ
เอาไปที่ล้าง ใส่ตะกร้าให้น้องแบบ
มันต้อง มันต้องอันข้างบน กวินล้างมือก่อนลูกล้างมือก่อนกวินล้างมือก่อน น้องกวินล้างมือก่อนลูก
ติ้ง
ล้างมือหรือยัง อ๋อล้างมือแล้ว
ขอล้างมือหน่อยนะ
พี่ระวังหัวนะลูก
แม่ไอติมโคมไฟ ทำอาหารให้ เว้นเธอไป
ขายอะไรคะ
เธอไปเธอไป
อุ้ยระวังลูกระวัง ให้น้องด้วยลูกให้น้องด้วย อุ้ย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 น้องโดนอะไรไหม